อาจารย์คะครูสมัยก่อนกับครูสมัยเนี้ย การสอนแตกต่างกันยังไงคะ
อาจารย์อยากเห็นใช่ไหมคะ ถ้าอยากเห็นเชิญชมการสอนของครูสมัยก่อนได้เลยค่ะ
นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะยืนเรียนกันนะคะ เพราะเรานั่งเรียนกันมามากแล้วค่ะ เราจะเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ อ้าวท่องภาษาอังกฤษที่เรียนมาแล้วสิ
A B C D E F G H I
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเธอนี่สอนไม่รู้จักจำบอกว่า
J
H two ดูปากคุณนี่ H two
H two
ดีมาก อ่านคำนี้สิ C O M E คำ
C O M E คำ
ดีมาก ถ้ามี O M E ตรงไหน ต้องอำตรงนั้น C O M E จึงอ่านว่าคำ แปลว่ามา อ้าว ต่อไปอ่านประโยคนี้
I come
ดีมาก ต่อไปอ่านประโยคนี้
I come home
จะบ้าเหรอพวกเธอนี่ ตัวเนี้ยเขาอ่าน home ไม่ใช่ฮาม H two O M E home ไม่ใช่ฮัมอ่านใหม่สิ
I come home
นี่นี่นี่ไอโคมโฮมโคมพ่อโคมแม่เธอเลย
ครับก็ตัวเนี้ยครูให้อ่านมา home และตัวนี้มันก็เขียนเหมือนกัน มันก็ต้องอ่านโคมสิครับ ถูกแล้วครับจารย์ครับ จารย์สอนเด็กไม่เคลียร์เด็กก็เลยสับสนครับ
คุณเป็นใครเกี่ยวอะไรด้วย ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ผมเป็นศึกษานิเทศครับ ออกนิเทศการสอนของครูครับ
อ้าวศึกษานิเทศเลยคะ ตา แหมท่านสอนอมาเงียบเชียวมาเยี่ยมโรงเรียนแล้วค่ะ
ผมมาดูการสอนครับ เชิญจารย์สอนต่อไปเถอะครับ ผมจะดูเพื่อคอมเมนต์ให้ครับ เออ อีกเรื่องนึง คือจารย์อะสอนเด็กอะเครียดไปหน่อยนะครับ บรรยากาศในห้องเรียน ก็ไม่ค่อยเอื้อต่อการเรียนรู้จารย์ต้องมีอารมณ์ขันหน่อยนะครับอ่ะลองดูสิครับ
อารมณ์ขันแล้วคะได้ค่ะ <laughs> นักเรียนวันนี้เราจะเรียนภาษาไทยกันนะคะ หลังจากนักเรียนซักผ้าเสร็จนักเรียนจะทำยังไงคะ
เอาไปตากแดดครับ
<laughs> นักเรียนจะใช้คำว่าตากสิคะตากอ่ะมันไม่สุภาพค่ะ ถ้าใครผวนมาแล้วก็มันไม่สุภาพค่ะ
ต้องใช้คำว่าอะไรคะ
<laughs> ต้องใช้คำว่าผึ่งค่ะ ไหนลองตอบใหม่สิถ้านักเรียนซักผ้าเสร็จนักเรียนจะทำยังไงคะ
เอาไปพึ่งแดดค่ะ
<laughs> ดีมากค่ะ
ครูคะพระเจ้ากรุงธนบุรีเป็นองค์เดียวกับพระเจ้าผึ่งศิลมหาราชหรือเปล่าคะ ครับแม่ผมว่าเว้ยมึงไม่ครับ
<laughs> พึ่งพ่อพึ่งแม่เธอละ เขาจะพึ่งจะตากก็ดูให้มันเหมาะสมสิ
จานจะอารมณ์ขันมากไปแล้วครับจานจะอารมณ์ขันมากไปแล้วครับ จานสอนเด็กไม่เคลียร์แล้วครับ แบบเนี้ยเด็กก็เกิดคอนฟ lict ตลอดเลยสิครับ จานต้อง develop อีกเยอะเลยนะเนี่ย ไหนขอดูบันทึกการสอนหน่อยสิครับ
ได้ค่ะนี่ค่ะ
เออเนื้อหาก็กว้างไป สอนชั่วโมงเดียวหมดหรือเนี่ย จุดประสงค์การเรียนรู้ก็ไม่ค่อยชัดเจนนะจารย์นะ
ก็หนูไปลอกมาจากของท่านสอนอแล้วค่ะ ที่ให้หนูตอนไปอบรมที่สปจไงคะ เนี่ยหนูลอกมาทุกตัวอักษรเลยนะคะเนี่ย ยังบกพร่องอีกหรือคะ
อ้าวของผมของผมเองแล้วเนี่ย ถึงว่าคุณคุณ เออที่ว่าจุดประ ส่งไม่ค่อยชัดเจนนะ หมายความว่าหมึกปากกาอาจารย์น่ะมันจาง ตัวหนังสือไม่ค่อยชัดเจน อ่านไม่ค่อยออก อาจารย์ต้องเลือกใช้ปากกาที่มีหมึกแจ่มๆหน่อยนะอาจารย์นะ โดยรวมแล้วเป็นแผนการสอนที่ดีครับ
อ้าวเนื้อหาไม่กว้างแล้วเลยคะ
ไม่กว้างแล้วครับ พอดีแล้วครับ เหมาะกับกิจกรรมแล้วครับ นั้นผมลาแล้วนะครับ ต้องไปที่อื่นอีกครับ
อ้าวท่านสอนอคะไม่เอากล้วยผึ่งไปกินมั่งแล้วคะ
ไม่เอาแล้วครับ ผมชอบกินบานาน่าเอ็กครับ
นั่นแหละค่ะ เป็นการสอนของครูสมัยก่อน ครูคนเดียวสอนทุกวิชาค่ะ การพัฒนาการสอนก็เลยต้องอาศัยศึกษานิเทศอย่างนี้เลยค่ะ ที่ช่วยแนะนำบางทีก็ขัดแย้งกันบ้างไม่ธรรมดา แต่ถึงยังไงครูกับศึกษานิเทศก็ขาดกันไม่ได้อยู่ดีแหละค่ะ ต่อไปไปชมบรรยากาศของครูในปัจจุบัน ซึ่งมีครูเฉพาะวิชา สอนวิชาที่ครูถนัด ไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนกันได้เลยค่ะ
นักเรียนตรง สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงได้ วันนี้เราจะเรียนเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นกัน เธออะแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละคนทำโครงงานเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นมาส่งครูวันพรุ่งนี้
ครูบอกมาสิคะว่าตายพี่ขอเวลาเด็กแป๊บหนึ่งพี่จะให้เด็กทำชิ้นงานทำแฟ้มประกวด Teacher Award ลูกเสือ ครั้งแรกก็ว่าจะไม่ทำหรอกแต่คู่แข่งเขาทำเพีย ก็เลยต้องทำตามเขา น่าก็ครึ่งชั่วโมง
โอ้โห ของหนูต้องทำอาจารย์สามเชิงประจักษ์นะพี่
น่า ถ้าเกิดพี่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ช่วย นักเรียนเอาแบบนี้ไปก่อน บอกให้ครบเลยนะ อย่าเขียนให้ผิดล่ะเพราะหักคะแนนคุณนะ
ตายตา เดี๋ยวพี่ขอเวลาแป๊บนึง แป๊บเดียว อ่ะนักเรียน เดี๋ยวเอายานี่ไปกินคนละเม็ด หมอเขาเอามาให้นักเรียนกินตั้งแต่เดือนที่แล้ว พอดีพี่ลืม ลืมสนิทเลย หมอมาทวงพี่ พี่ถึงนึกได้อะ นักเรียนกินยาเสร็จแล้ว เอาแบบนี้ไปกรอก บันทึกย้อนหลังสามอาทิตย์นะ
เอ้าเด็กกินยาไปเม็ดเดียวบันทึกย้อนหลังตั้งสามอาทิตย์เชียวละพี่ ถ้าเกิดเด็กกินยาห้าเม็ดไม่บันทึกหนึ่งภาคเลยละมั้งเนี่ย
เอาตะก็ ก็บอกว่าพี่ลืม แหม ทีตะยังบันทึกหลังสอนย้อนหลังตั้งสองเดือน เอาวอเธอแน่ แถมเซ็นชื่อผอ.ปลอมไปอีก ยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ไม่งั้นมันไม่ทันนะพี่ เออ เออแต่พี่อย่าลืมนะพี่เป็นกรรมการห้าเปอร์เซ็นต์พี่ต้องให้ผมเก้าสิบขึ้นนะ
ของหนูด้วยนะพี่ ของหนูต้องเก้าสิบห้าขึ้นนะ พอถึงคิวหนึ่งจุดห้าขั้นของหนูแล้ว
ได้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  แต่พวกเธอต้องช่วยทำโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพให้ได้ระดับทองนะ เพราะเมษาหน้าคิวพี่แล้ว
สวัสดีครับอาจารย์
อ้าว ท่านสอนอเชิญค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
คือผมมาติดตามแก้ปัญหาเด็กอ่านหนังสือไม่ออกอะครับ โรงเรียนเนี้ยส่งไปสามคนผมขอทดลองหน่อยนะครับ
เชิญค่ะ
อ่านนักเรียนอ่าน
ต้นขึ้นแหลก
อ่านไหม
ข้าวเน่า
นี่แหละค่ะ เป็นความวายวุ่นในโรงเรียนวุ่นวายวิทยาค่ะ ในระบบปฏิรูปการศึกษาจะเห็นว่าการสอนของครูสมัยก่อน เฉยเฉย แต่เด็กอ่านหนังสือเก่ง เขียน หนังสือถูกต้อง สมัยก่อนเด็กรักและเคารพครู แม้ว่าครูจะถือไม้เรียวก็ตาม แต่สมัยนี้ครูถือไม้เรียวไม่ได้ เมื่อครูถือไม้เรียวไม่ได้ ครูก็เลยต้องถือกรรไกรแทนค่ะ บางคนก็ถือแปรงลบกระดาน ท่านผู้ชมที่เคารพคะ หลวงพ่อพุทธทาสเคยสอนไว้ว่า ถ้าศีลธรรมไม่กลับมา โลกาจะวินาศ ในทำนองเดียวกันกับการจัดการศึกษา มีผู้พูดว่า ถ้าไม้เรียวไม่กลับมา ใบหูนักเรียนจะวินาศ